Fit Flip เปลี่ยนลิฟต์เป็นบันได ที่มาและความสำคัญ เริ่มจากสังเกตพฤติกรรมตนเองที่มักใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดแม้ในระยะทางสั้นๆ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดพฤติกรรมการนั่งที่ขาดการเคลื่อนไหว จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อเปลี่ยนเวลาที่รอลิฟต์มาเป็นการออกกำลังกายง่ายๆ โดยการขึ้นบันได ซึ่งนอกจากจะช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ 0.5 กิโลแคลอรี่ต่อก้าว ยังช่วยประหยัดไฟอาคารได้ประมาณ 0.01 กิโลวัตต์ต่อการขึ้นลิฟต์ 1 ชั้น การดูแลสุขภาพช่วยให้หัวใจแข็งแรง เผาผลาญสูง ขากระชับ กระดูกดี สมองสดชื่น และประหยัดเวลา การดูแลสิ่งแวดล้อม ประหยัดไฟ ลดก๊าซเรือนกระจก อาคารเย็นขึ้น ลดขยะอุตสาหกรรม เริ่มจากการขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ แม้การขึ้นในระยะทางสั้นๆ 3 สัปดาห์แรกสามารถประหยัดเงินได้ 100 บาท 7 สตางค์ และสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 11.314 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สัปดาห์ที่ 4-6 ประหยัดเงินไป 71 บาทจุด 76 สตางค์ และสามารถลดก๊าซเรือนกระจก 8.117 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สัปดาห์ที่ 7-9 สามารถประหยัดเงินได้ 71.90 บาท และสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้ 8.042 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สัปดาห์ที่ 10-11 ประหยัดเงินไปได้ 62 บาทจุด 85 สตางค์ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 7.108 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สรุปผลจากการทำโครงการ Fit Flip เปลี่ยนลิฟต์เป็นบันได 11 สัปดาห์ สามารถประหยัดเงินได้ 301 บาทจุด 59 สตางค์ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ถึง 34.585 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ประโยชน์ที่ได้รับ ด้านสุขภาพ กระตุ้นระบบสูบฉีดเลือด เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อและกระดูก ปรับสมดุลสุขภาพจิต เผาผลาญพลังงานประสิทธิภาพสูง ด้านการดูแลสิ่งแวดล้อม ประหยัดพลังงานไฟฟ้า ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดอุณหภูมิสะสมในอาคาร และยืดหยุ่นการใช้งานทรัพยากร